เป็นสินค้า rare item ที่ทุกคนต้องมีคือหมวกนิรภัยของแบรนด์ STIHL รุ่นนี้จะเป็นรุ่นฟังก์ชัน basic หมวกนิรภัยตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลาย มาดูกันว่ามันมีดีอะไรยังไงบ้าง ฟังก์ชันแรกหน้ากากกันกระเด็นของเขาเนี่ยมันจะเป็นหน้ากากแบบรุ่นตะข่าย เปิดปิดได้หมวกทั่วๆไปตามท้องตลาดที่บางทีถ้าเกิดเราก้มไอ้หมวกตัวนี้ก็จะตกนะฮะแต่อย่างของ STIHL เนี่ยมันเป็นล็อก ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับไอ้เรื่องนี้ก็คงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วอย่างวัสดุมีความแข็งแรงทนทานมากๆอยู่แล้ว ที่สำคัญเขายังให้ครอบหูใช้ครอบกันเสียงจากพวกเลื่อยยนต์ที่มีเสียงดังๆอย่างเครื่องตัดหญ้าบางรุ่นที่มันมีเสียงดังผมบอกได้เลยนะครับเวลาครอบไปอ่ะมันจะไม่เจ็บหูมันค่อนข้างที่จะใส่แล้วสบายหูไม่หนีบหูเราแล้วที่สำคัญคือมันยังสามารถกันเสียงได้ดีมากๆเลย มันก็จะมีตัวปรับระยะให้มันสามารถรัดหัวเราได้ พอเราปรับระยะให้มันแน่นปุ๊บไอ้ตรงตัวครอบกันหูเราก็ผลักเข้ามาอย่างนี้เลย ผลักเข้ามาอย่างนี้ ทีเนี้ยเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรแล้ว มันจะลดเสียงจากเสียงเครื่องยนต์ที่มันมีความดัง มันก็จะทำให้รักษาหูของเราไม่ให้ทำให้หูเราอ่ะมันมีความอื้ออึงสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับบริษัท 99 เจเอสเค ของเราได้เลย ราคาผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะสินค้าตัวนี้ผมรับประกันเป็นของแท้จากแบรนด์ STIHL 100% ของมีจำนวนจำกัด